สวัสดีค่ะวันนี้เราจะพามาเที่ยวสวนสัตว์สนามบินวันเด็กวันเด็กมาดูซิว่าเขาจะมีแจกของอะไรบ้าง ตอนนี้เรานั่งอยู่บนรถอันนี้ อันนี้เป็นแผนผัง ของในสวนสัตว์สนามบิน แต่ว่าวันนี้เราจะเห็นแค่ไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวต้องไปดูว่าเราจะเห็นสัตว์อะไรบ้าง เนี่ย ถ้ามันเสร็จอะเดี๋ยวจะพามาดูอีก อัปปาก้าก็มีเว้ย นี่อันนี้ม้าลายม้าลายม้าลายยีราฟยีราฟยีราฟนี่ม้าลายม้าลาย ตัวมันเป็นสักๆอ่ะเหมือนแบบขนมันจะนิ่มเนาะแต่มันก็แบบไม่ได้นิ่ม ยีราฟ
สามตัว
เอ้ยคอยาว โอ้
เฮ้ยจู
อะตัวอัลปาก้า อัลปาก้าที่มันเป็นหน้าอัลปาก้าแล้วมันก็ร้องตื้อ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 ที่มันทำหน้าใสๆไม่รู้จักเหรอโหอันนี้มันเป็นสัตว์ที่ทวีปอเมริกาใต้ แล้วมันมาอยู่บ้านเรามันจะร้อนไหมขนมันถ้าจะนิ่มนิ่มเหมือนตุ๊กตา โอ้มันไปลงขี้โคลนตรงไหนมันอะ ขนมันเหมือนจะนิ่มเนาะเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
หน้าเหมือนม้าเนาะ
เออ เต่าเต่าเต่าเฮ้ยเฮ้ยหดกระดองแล้ว กลับหลังกลับเอ้ยไม่ต้อง
เต่าสแนปปิ้ง
เฮ้ยทำไมอ่ะมันทำไมอุ้ยข้างในนู้นเต่ายักษ์เลยอ่ะเห็นไหม
เออ
นู่นน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะนู่นนู่นนู่นหู กี่ปีวะน่ะอย่างนั้นอ่ะ
100 ปี
โอ้ เต่าเต่าเต่าจริง โคตรใหญ่เลยอ่ะ นี่ตรงนี้ก็มีอุ้ยทำไมขามันเป็นแบบ หนามหนามอย่างนั้นนะ ขามันอ่ะ เฮ้ยตัวนั้นผงหัวงืดงืดอุ้ยตัวนั้นเดินตัวนั้นเดินงืด
ตัวใหญ่มากเลย
งืดเฮ้ยขามันทำไมแบบ อย่างนั้นนะ
เหมือนหินนะเนาะ
เออ นี่งานที่เต่าแข่งกับกระต่ายอ่ะแน่
มันจะมากินอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้สิ นี่มันอยู่นี่อย่างน่ารักเลย ลิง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  ลิง นี่ไปแล้วไปแล้วอย่างเร็วเลย นี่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 
ลิงกระรอก
มันคือลิงกระรอกมันคือลิงกระรอก มันเร็วมาก
จะถ่ายมันไงทันวะ นี่ตัวนี้นี่ตัวนี้เนี่ยนิ่งนี่
ทำไมมันเร็วจังวะ กินอยู่กินอยู่
เห็นแล้ว
กิน ยำยำยำโอ๊ยไอ้นี่ไปแย่งใครมาเนี่ย ตัวกินใหญ่เลยกินใหญ่เลยอ่ะ เฮ้ยดูมันทำมันเหมือนคนเลยเนาะ อันนี้คือนกแว่นปลาลาวันเขาบอกว่าขึ้นชื่อเป็นสัตว์ที่สวยงามขนมันจะเป็นสวยอ่ะ ไก่ฟ้าหลังขาว มันจะทำไมวะหูขนมันสวยเนาะเงาเงา
นี่ตัวเมีย
ทำไมอ่ะเดินไปเดินมาไก่ฟ้าลิฟ
นู่นนู่นนู่นเหมือนอะไรนกอินทรีเลยอะ
ขนมันเป็นแบบอันนี้เลยนะไอ้ตรงไอ้เนี่ย แหมเขียว ไก่ฟ้าสีเหลืองอันนี้คือไก่ฟ้าสีเหลืองออกมาให้ดูสีหน่อยเร็วเอาตัวบนนี้เอ้ยตัวนั้นเหลืองกว่าตัวนี้แล้วก็บนนี้ก็มี
นี่ตัวนี้นี่
นี่ตัวเมีย นี่ตัวผู้
โอ้โหนะมันเห็นชัดนะเนี่ย
ตัวข้างล่างอ่ะสวยสีเหลืองแต่ข้างบนจะเป็นแบบเหลืองไม่เยอะ
เหลืองขาว
เป็นตัวนี้สวยกว่า
ไก่ฟ้าเลดี้
โอ้ดู
ไก่ฟ้าเลดี้แฮมเฮิร์ต เหมือนนกแก้วเลย
นี่หนูก็สวยเลย
รู้ได้ไงว่ามันเป็นตัวเมีย
รู้ตัวผู้ตัวสวยกว่าตัวผู้ไง เอ้ยลองหน่อยดิ
ไก่ฟ้าสีทอง เหมือนนกแก้วเลยอะ
มีหลายสีด้วยนะ
ไก่นกกระทาญี่ปุ่นตัวนี้เดียวที่มันออกไข่ที่เราไปกินว่าเนี่ยนกกระทา
แล้วนกกระทาไทย
เป็นลูกเจี๊ยบเลย
เล็กกว่าลูกเจี๊ยบอีก
นี่ไงใช่จริงๆด้วยไอไก่อันเนี้ยที่เขาเอามาทำไข่นกกระทาเนี่ยปัจจุบันทำฟาร์มเพื่อเอาไข่นกชนิดนี้เนี่ย
นกกระทาไทยตัวใหญ่กว่า
เฮ้ยนี่เจ๋งเลยเนี่ยตัวนี้ตรงนี้มันไม่มีป้าย
อ่า
ฝั่งนี้มันยังไม่มีป้ายเลยอันนี้ไก่แบบเหมือนขนในนี่แหละขนนุ่ม
ไก่นกยี่เสือ
ไก่เกไก่เก
ๆไม่ใช่ไก่แก่
หัวงอก
เฮ้ยดูดิโคตรเท่เลยอ่ะ <laughs> ย้อมผมด้วยสีขาวอ่ะ
เหมือนนะ
<laughs> เหมือนว่าคนใส่ผมเลยอะใส่ผมวิกอะนั่นน่ะสะบัดแล้วสะบัดแล้วอ๋อ
ใส่วิกอะ
<laughs> ตัวเนี้ย
ขามันสั้นป่ะ
เดี๋ยวดูมันเดินดิ ตัวนี้อะไรอ่ะโอ้ยดูตัวนี้ดิ ไอตัวนี้ขนมันแบบ เหมือนวาดเลยอะเหมือนวาดเอาเลยอะ โห
เหมือนเอาผ้า
สวยเนาะ
ตัวนิดเดียว
อันนี้คือไก่ฟ้าพญาลอไก่ชนิดนี้มันคือไก่ฟ้าแห่งสยามถ้าอีกชื่อหนึ่งอ่ะ อันนี้ไก่ฟ้าคอดำอ๋อมันจะเป็นเอ้ยมันก็สีเหลืองนะแต่คอมันดำ มันเป็นสีแต่คอมันดำ
มองไม่เห็นเลยตัวเนี้ย
มันกลัวคน อันนี้ไก่จุก ก็จุกจริงอ่ะ ไก่จุกไก่จุกอ่ะหัวมันจุกอ่ะ อ่ะตัวนี้ไม่มีจุกอ่ะ
ตัวเมีย
ตัวนั้นจุก
ตัวมีจกตัวผู้
มันอ้วนนะตัวมันก็จุกนะ กิ้งก่ายักษ์อีกัวน่าดูหางมาดิ
มันกินช้างก็ถึงมันตัวใหญ่
มันเปลี่ยนสีแบบกลมกลืนกับธรรมชาติเหมือนจิ้งจกเลยอะโคตรนิ่งอะ
ดูหน้ามันดิ
มาร์โมเสสอะไรเนี่ย
มันเหมือนลิงอะเนาะ
ก็ลิงอ่ะ
ก็ลิงอะลิงเนี่ยชื่อนี้ดูดิมาร์โม
มันลิงหัวโลนอะ
มาร์โมชื่ออะไรวะเนี่ย
ไหน
มาร์โมเซเจฟ
มาสโมเสสเจ็บหัว
ไม่ เอาพูดใหม่ชื่อเลยนะ พูดใหม่เร็วๆชื่ออะไร ใครพูดวะตะกี้
มาโมเสสเจ็บหัว
แต่มันฉี่เลยเว้ย
เหมือนลิงจ๋ออะ
ไอตัวเนี้ยมันชอบแซะร่องตามต้นไม้เพื่อกินยางไม้ไอตัวเนี้ย หัวมันบานๆนะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วแอบกินเนี่ยชอบมาแอบขโมยกินเนี่ยถ้ากรงนี้คือมาร์โมเสสแบบธรรมดาตัวธรรมดา เฮ้ยนี่มันปีนตรงนั้นแล้วน่ะน่ะน่ะ อ้าว อ้าวกำลังกายโอ้โยคะปะเนี่ย โยคะปะเนี่ย อ๋อ เฮ้ยอีตัวนี้แอบอยู่หลังต้นไม้ ไอตัวนี้คือทามารีมือแดง
ก็ตัวมันดำหมดอ่ะ
ช้างแยม ไม้เด็ก
อันนี้ไอตัวนี้นะสามารถกระโดดลงจากต้นไม้สูงได้ถึง18 เมตรโดยไม่บาดเจ็บอ่ะโอ้โห ขนมันเหมือนจะนุ่มนุ่ม ตัวนี้ทามารีนหลังอานตัวเนี้ย มันแบบตื่นคนเนาะ เนาะ น่ะ มันกลัวเนาะ ลิงนกฮูก
น่ารัก
อันนี้คือลิงนกฮูกตามันโตโต
ว่าสงสัย
เหมือนมันกลัวคนเนาะ
โอ้มัน
มันตื่นคนอ่ะ
โอ้
อ๋ออันนี้คืออีกัวน่าธรรมดา
นี่กระดูกตัวนี้ก็สวยนี่นอน
อืม มันชื่ออะไรนะ
อ่าเป็นเน็กเขา
มันชื่อจิ้งจอกเฟนเนก
มาพูดใกล้ๆดิ
เป็นเน็ก
ไอตัวนี้มันจะขุดโพรงเป็นที่ซ่อนนกฮูกนกฮูกชอบมากินมันตัวเนี้ย
มันชื่ออะไร
เป็นเน็ก
จิ้งจอกเฟนิก เนี่ยแค่ ชอบยืนสองขา มันไม่ชอบอยู่กับที่ ไอตัวนี้มีประสาทการรับฟังที่ดีเยี่ยม อ๋อมันชอบมานั่งตากแดดให้ร่างกายอบอุ่น เหมือนตัวในหนังการ์ตูนเลยอะ ที่หนังการ์ตูนเรื่องอะไรนะ ดูดิ โอ้ปะจะปะละอาจารย์
แย่งซีนเขาหมดแล้วนะ
แย่งซีน มันคงจะสงสัยเนาะว่าแบบมาทำไมกันเนี่ย ดูดิ อีตัวนั้นจะหลับแล้วน่ะ น่ารักดิ
ชื่ออะไรนะ มามอส
มามอสตัวนี้ชื่อ prairie dog หางดำเอ้ยเหมือนกระต่ายเลยอะ มันร้องเหรอ
เนี่ยวิ่งมานี่เนี่ย
อ๋อไอตัวเนี้ยมันจะส่งเสียงคล้ายๆสุนัขด้วย น่ารักดิ
เอ้ยมันยืนสองขาเว้ย
เฮ้ยดิ น่ารักอ่ะเหมือนกระต่ายเลยอ่ะ
คนเยอะไปหันหน้ามาเนี่ยหันมาหน่อยเลย หันไปแล้วเดิน
มันคือ
ตัวนิ่งเนี่ย
มันชื่อกราวฮอก มันเป็นสัตว์ที่ขุดดินเก่งที่สุด ในโลก หมดแล้ว
ปึ๊บไปเลย ตัวอะไรตาย
ไอตัวนี้ชื่อมาล่าปาตาโกเนีย มันคือกระต่ายป่าแห่งปาตาโกเนียฟันแทะมันจะมีขนาดใหญ่ ไอตัวนี้ชื่อวอลาบีพามาเป็นจิงโจ้ที่ตัวเล็กที่สุด
ดูมีลูกมันเนี่ย
ลูกมันน่ารักอะ ลูกมันเล็กๆ
เฮ้ยแล้วอะไรมันห้อยอยู่วะนะ
ไม่รู้อ่ะมันเพิ่งออกลูกเปล่าลกเปล่า
ไข่มันวะ
อ๋อ
นะห้อย
มันนี้นั่นอ่ะ ไข่มัน
ต้องเน่งต้องเน่งนะน่ะ แต่ลูกมันน่ารักว่ะ
มันคือเม่นหงอนแอฟริกา มันกลัวคนเนาะหลบเลยเอ้ยฝั่งนู้นเป็นสีขาวอ่ะอันนี้สีขาวตัวนี้เป็นสีขาวมันหลับนะ สวยเนาะ แล้วตรงนี้เราไปต่อไม่ได้เขาปิดปรับปรุงอยู่เดี๋ยวรอเสร็จเดี๋ยวเราจะพามาดู เขากำลังแบบสร้าง
พวกสิงโตอะไรเงี้ยยังไม่มี
หง
หาปลา
อย่างเยอะเลย
เริ่มมีกวางด้วย
ไอตัวนี้สีดำปากแดง กวาง โอ้อันนั้นเป็นลายจุดๆไอตัวนี้เหมือนสารคดีอ่ะไอลายจุดอ่ะ
เดี๋ยวไม่รู้ชื่อมันชื่ออะไรอะ
ไม่มีอ่ะเขายังไม่มีป้าย เออ <laughs> มีเขากับไม่มีเขา
ไม่มีเขาตัวเมีย
เฮ้ยตัวน้อยตัวน้อยเห็นตัวน้อยปะ นู่นน่ะนู่นน่ะตัวน้อยเดินมาแล้วตัวน้อย
นี่ตัวนี้ก็ตัวน้อยนอนอยู่เนี่ย
นะอีตัวน้อยเดินมาแล้วดูดิตัวน้อย
ติดต้นไม้ป่ะ
ไม่ติด
ติดเต็ม
นี่มันขุดเขามันทำไมอ่ะ เฮ้ยมันทำอะไรเขามันอ่ะมันงัดเขามันใหญ่เลย
ฝนเขา
เหรอ ฝนเขา เนี่ย
เออ
โอ้โห มีฝนเขาด้วยเหรอ
ฝนดิ
เพื่อแทงศัตรูค่ะ
โพธิบาทเจดี
นี่ตรงนี้ก็จะมีแบบไดโนเสาร์จำลองเยอะแยะมาดูได้แล้วก็ภายในนี้นะจะมีสิ่งก่อสร้างแบบว่าพวกจีนพวกสมัยร.5พวกอะไรอย่างเงี้ยจะมีหลายแบบแบบว่าคือเรามาสนามบินแล้วเราแม่งเที่ยวได้เลยในนี้ไม่ต้องออกไปไหน
ได้ทั่วโลก
อย่างเช่นเนี่ยเป็นแบบจีนๆแล้วก็เป็นแบบศิลปะสุโขทัยเป็นแบบไทยๆก็อย่างด้านหลังอันนี้ คือแบบว่าเราเข้ามาในสนามบินคือเราก็แบบเดินเที่ยวแบบไม่เบื่อคือเดินวนไปเลยมีอะไรให้เราเที่ยวเยอะแยะเลยแล้วก็ภายในสนามบินนะก็จะมีแบบเป็นอย่างเงี้ยให้เราอ่ะกราบไหว้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แบบมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เรากราบไหว้อย่างเช่นพระเจ้าทันใจศาลพระพรหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
หลวงพ่อ
สนามบินสุโขทัยอ่ะจะถือว่าเป็นที่เดียวก็ได้ที่มันมีสวนสัตว์ในสนามบินถ้าที่อื่นอ่ะมันก็จะไม่มีมันก็จะเป็นแบบว่ารถจอดเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็สนามบินอะทั่วไป
ก็สนามบินทั่วไปแต่ที่เนี่ยมันเป็นแบบมีสิ่งก่อสร้างอะไรต่างๆอ่ะเยอะแยะเลย
น่าจะเป็นที่เดียวในประเทศ
ใช่น่าจะเป็นที่เดียวที่มันมีสวนสัตว์
ในโลกแล้ววะ
ไม่รู้สิที่มันมีสวนสัตว์มีศิลปะต่างๆแบบให้แบบคือเข้ามาในนี้แล้วเราแบบไม่เบื่อ แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะโครงการเกษตรอินทรีย์อ่ะคือให้คนอ่ะมันเป็นห้องเรียนกลางแจ้งให้คนมาดำนามาอะไรอย่างเงี้ยที่สนามบินสุโขทัยนะถือว่าเป็นที่เดียวที่มันมีสวนสัตว์ในสนามบินแต่ว่าสวนสัตว์อ่ะมันยังแบบว่าไม่เสร็จดีเขายังปรับปรุงอยู่ถ้ามันเสร็จแล้วอ่ะเดี๋ยวจะพามาดูอีกถ้าอยากรู้ว่าเสร็จแล้วหรือยังไม่เสร็จไปดูในเพจเขาก็ได้นะเขามีเพจสวนสัตว์สนามบินสุโขทัยเลยเขาจะบอกว่าเสร็จแล้วเปิดเมื่อไหร่อะไรอย่างนี้แล้วก็จะมีแบบพวกรูปปั้นอย่างเงี้ย
ไม่เหมือนใคร มาทดลอง
แต่เหมือนมากเลยนะเหมือนไอ้เคจริง วันนี้เราไปแล้วถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยครับบายมาเที่ยวกันได้นะสวนสัตว์สนามบิน <laughs>